ไปต่อกันที่เรื่องของการจับกุมผู้ต้องหาก่อเหตุขโมยตัดสายไฟฟ้าในพื้นที่เขตอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
ครับ
โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งเป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งใช่ไหมคะ น่าจะใช่นะ
อ่าเป็นบ้านคุณอุทิศก็คล้ายๆรีสอร์ทนั่นแหละครับบ้านพักคล้ายรีสอร์ท
ค่ะ ก็หลังจากจับกุมผู้ต้องหาได้นะคะคือนายประสงค์อายุสามสิบสองปีอยู่ตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีตรวจยึดรถจักรยานยนต์
นี่
Honda Dream สีบรอนซ์ทองและสายไฟฟ้าสีขาวจำนวนสามม้วนพร้อมกับครีมตัดสายไฟฟ้าอีกหนึ่งอันค่ะจับกุมตัวได้ที่บริเวณถนนสายอุดรเลยหลักกิโลเมตรที่สิบแปดตำบลนิคมสงเคราะห์สืบเนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากนายธนาศักดิ์อายุห้าสิบสามปีเป็นเจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลนิคมสงเคราะห์บอกว่าถูกคนร้ายขโมยตัดสายไฟฟ้าที่ต่อเข้าในรีสอร์ทมูลค่าความเสียหายประมาณ ห้าหมื่น บาทหลังจากได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการติดตามสืบสวนหาเบาะแสคนร้ายและพบผู้ต้องหาขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาตามเส้นทางพร้อมกับสะพายถุงปุ๋ยสีขาวทันทีที่พบเห็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีท่าทีพิรุธ
ดีใจ
<laughs> ตกใจมากเลยค่ะ
เอาเลยคุณอุทิศ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ขับรถติดตามและขอตรวจสอบก็พบว่าใน ถุงปุ๋ยสีขาวก็มีสายไฟฟ้าสีขาวอยู่จำนวนหนึ่งสอบสวนให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุขโมยตัดสายไฟฟ้ามาจากรีสอร์ทดังกล่าวจริงก็ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีและไปชี้จุดเกิดเหตุค่ะ
สู้บ่ได้นะ มีแต่กูที่ไปขอเขาว่าโอ้ยมันลูกหลานนี่ละ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
จ่อยเลยถูกจับได้นั่ง
จับได้ก็ต้องจอยคุณอุจิตจะมาดีใจ
แหม ถูกจับ <laughs>
<laughs> จับผมได้แล้ว <laughs> ขึ้นอยู่แล้วสักมือหนึ่งผมต้องถึงจับ <laughs> อืม
แต่ก็ทำ